กานต้นหมากฮุ่ง กานต้นมะละกอ ออกรากแล้วพี่น้อง 15 วันก็ออกฮากแล้ว ง่ายๆ พี่น้อง วิธีการต้นหมากฮุ่ง ตัวนี้มันบ่เป็นหมาก มันขี้ร้าย ก็เลยว่าสิกานไปปลูกบ่อนใหม่ นี่ฮากเต็มเลย เห็นฮากอยู่บ่ ฮากกำลังออกจุดจี๊ดเลย ใกล้สิได้ลงปลูกแล้ว ฮากกำลังออก เดี๋ยวถ้ามันลามขึ้นมาฮอดนี่ เฮาจึงสิค่อยปลูก ฮากหลายแล้วเด้พี่น้อง ฮากงามๆ เลย วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดตามที่เขาเจ้าสอน เขาเจ้าจะมีคลิปสอน